ว่าจะไปถึงภูเก็ต2 ทุ่ม ไม่ถึงครับ มาถึงแค่อำเภอนาเหนือ กระบี่ เหลืออีก100 กว่าโลไปถึงภูเก็ตจากนาเหนือไปก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าใครเคยวิ่งกี่รู้ครับสวัสดีครับผมสายชลคนโก้ครับ ก็ช่องขับรถเก่าทำใจเลยจอดปั๊มครับอาบน้ำครับปั๊มนี่แหละ โอ้ยออกจากชลบุรีมา วันที่1 เดือน 9 4 ทุ่ม มาถึงนาเหนือกระบี่2 ทุ่ม วันที่2 เดือน 9ได้นอนประมาณ4 ชั่วโมง ฝนมันตกตลอดทางแกตกตั้งแต่ท่าชนะ สุราษฎร์แล้ว นี่ยังไม่หยุดตกเลยครับพี่น้องมองดูได้ ด้วย โอ้ยกูได้เงินเขาแกเอ้ยไม่ว่าแต่อาชีพไหนแกลำบากคือกันหมด รถผมก็ไม่มีแอร์ด่ะ แกก็ไปซื้อน้ำเย็นมากิน พ่ออ่อนแอร์แตก จะไม่ได้เปลี่ยน2-3 อาทิตย์แล้วนี่ รถเก่าแกต้องทำใจเอา อย่างเองก็หลักอะตัดสินใจอยู่เขาก็อยู่กันไปนานๆไป นี่ครับรถเองก็ทนุบำรุงดูแลรักษากันไปแกเอ้ยว่าจะรถใคร อยู่ที่ความ พอใจแล้ว ชีพคนโลกก็ลำบากกันพ่อพี่น้อง เคยสบายเขาหรอก ลำบากอดนอนนี่แหละแก อย่างอื่นไม่ใช่หรอกอดนอนนี่แหละ แต่ก็ไม่เคยอยากฝืนหรอก นี่นะฝนนี่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง เมื่อกี้ทางเขาสุราษฎร์ แวะซื้อกับข้าวมา เพราะว่ายังต้องทำเวลานะครับเลยก็แวะซื้อกับข้าวไปแวะซื้อน้ำเย็นซื้อกับข้าว เมียก็จะเริ่มดูละครของเขาแล้วนะ นี่แหละ ยังลำบากเลยนี่ก็จะเตรียมตัวไปหาบน้ำนะครับพ่อพี่น้อง เนี่ยถ่ายดูครับ ชีพคนรถ เหมือนกันทุกคนและเหมือนกันทุกคัน จะเป็นลักษณะของผมเนี่ย ค่ำไหนนอนปั๊ม มีบ่อนอาบน้ำ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเนื้อกระบี่แล้ว ถ้าฝนไม่ตกก็จะถึงอยู่ครับ นาดาน ภูเก็ต ใครเห็นผมก็ทักทายเลยครับ ป้า หน้าตาม ไม่รอแล้ว แต่ก็พูดกันนี่จริงใจจริงใจ นี่ครับผมอยากถ่ายทอดบรรยากาศ แบบคนรถนะครับ ว่าเป็นอยู่ไงครับมันจะเป็นสไตล์ผมเนี่ย ทุกคันเลยครับไม่ใช่ว่าแทบทุกคันนะทุกคันเลย คำไหนก็นอนปั๊มนั่นครับ ถ้าใครไปต่อได้ก็ไปต่อไป แต่หาบ่อน้ำลงอาบน้ำอยู่ปั๊มหมดนะครับ โอ้ยมีอะไรมาโอ้แข่งขันกันเวลาเก๋ไม่ว่าแต่ อาชีพอะไรนะครับ เอาเด้อครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ใครกำลังเดินทางก็เดินทางในความปลอดภัยเด้อทางไปเลยครับ ช่วงนี้หนาฝนแล้วแกดูแลสุขภาพตัวเองนะเด้อครับลมยาก็อย่าลืมพก จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิมแหละ ผมก็พกยาทิฟฟี่มาอยู่ ยาแก้หวัดกินทิฟฟี่ยังหาย โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการชม สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า ขอบคุณมากครับสำหรับการชม